อ่ะถามคำถามที่แม่ค้าอยากรู้เอง
อ่ามาครับ
อ่ะแล้วก็คือไม่ไม่เสี่ยงด้วยก็คืออ่ะถามว่าสเปคน้องวอร์คือแบบว่าเป็นแบบไหนหรอ
ต้องแบบว่า
สเปคสาว
คือขาว ขาวแล้วก็
ไม่ได้แล้ว ไม่ได้แล้ว
แบบตาตีตี
หวานไหมคะ หวานไหมคะ
อ่าตาตีตีอ่า ไม่ค่อยหวานครับเป็นแบบเป็นคนตลกเป็นคนตลก เป็นคนตลกแล้วก็อ่า ตัวเล็ก
อุ๊ยได้
อ่า
คุณผู้ชมคะทำเอาชาวเน็ตเนี่ยเข้าไปคอมเมนต์กันแบบรัวๆนะคะหลังจากที่บอสอดีตแดนเซอร์ชายในวงของลำไยไหทองคำนี่แหละคุณผู้ชมเจ้าตัวนะคะออกมาไลฟ์สดขายของและต้องบอกเลยนะคะว่าโอ้โหบางช่วงบางตอนของการไลฟ์สดของบอสเองเนี่ยก็ได้มีการเปิดถึงสเปคสาวของบอสนั่นเองคุณผู้ชมโดยก็จากคลิปเมื่อสักครู่นะคะที่เราได้เปิดให้คุณผู้ชมได้ฟังกันไปนะคะโอ้โหบอกเลยว่าแฟนคลับที่ติดตามหนุ่มบอสรวมถึงชาวเน็ตเนี่ยก็เข้าไปคอมเมนต์กันสนั่นซึ่งสเปคสาวของบอสเจ้าตัวก็บอกนะคะว่าคือขาวนะคะตาตีๆเป็นคนตลกนะคะแล้วก็ตัวเล็กเชื้อสายจีนอ่ะคุณผู้ชมคะคุณผู้ชมคิดว่าเป็นใครแล้วคะเนี่ยหนุ่มบอสนะคะเผยออกมาแบบนี้ท่ามกลางค่ะแฟนคลับนะคะที่เป็นแฟนดอมของหนุ่มบอสรวมถึงชาวเน็ตรายอื่นๆที่ติดตามเจ้าตัวนะคะก็มีการเข้าไปคอมเมนต์กันมากมายซึ่งบางคนเนี่ยก็บอกแหละคุณผู้ชมค่ะว่าน้องนะคะคงไม่อยากเป็นข่าวอีกละเลยหาพูดไปไกลๆนะคะน้องบอสหัวไวเก่งนะคะฉลาดในการพูดเข้าใจตอบมากสุดจริงนี่แหละคนอนาคตไกลนะคะที่จะอยู่วงการนี้ได้นานฉลาดในการตอบมากนะคะน่ารักขึ้นทุกวันนะคะคงไม่ใช่หลายคนคิดแล้วนะคะคำตอบนี้เขาพูดมาขนาดนี้เลิกคิดว่าเป็นลอยอแล้วค่ะซึ่งก็ยังมีอีกหลายต่อหลายคอมเมนต์เหมือนกันคุณผู้ชมจากชาวเน็ตนะคะที่มีการเข้ามาคอมเมนต์กันอย่างมากมายอ่ะคุณผู้ชมค่ะยังไงเดี๋ยวเรานะคะไปฟังสเปคสาวแบบเต็มๆของบอสกันค่ะ
ถามว่าสเปคน้องวอร์คือแบบว่าเป็นแบบไหนหรอ
ต้องแบบว่า
สเปคสาว
คือขาว ขาวแล้วก็
ไม่ได้แล้ว ไม่ได้แล้ว
แบบตาตีตี
หวานไหมคะ หวานไหมคะ
อ่าตาตีตีอ่า ไม่ค่อยหวานครับเป็นแบบเป็นคนตลกเป็นคนตลก เป็นคนตลกแล้วก็อ่า ตัวเล็ก อ่า ตัวเล็กแล้วก็ เชื้อจีน
นี่ค่ะนี่ค่ะอากงนี่ค่ะอากง
เชื้อจีน แล้วก็ ผมผมสั้นๆไม่ยาวมาก
ไปไปตัดพรุ่งนี้เลย
แล้วก็
ไม่ตรงเลยอะไม่ตรงเลยอะ
คือ คุยเวลาคุยเขาอาจจะแบบพูดโซเบมโซเบมอะไรเงี้ย ใช่แบบเวลาพูดโซเบมอะไรเงี้ย คือตัวเล็กๆคือตัวเล็กกว่าผมผมดำแล้วก็ผมสั้น ตาตี เชื้อจีน
นี่เอา
อืม แล้วก็เต้นเก่ง อ่า
โอ้ย เร็ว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 บอสดูคลิปเต้นเราก่อน
อ่
ไม่ พอดูคลิปเต้นเรา
ไม่แล้วก็
อ๋อยังไม่หมดทำไมเยอะนี่เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
คือ ชื่อ
เยอะมากเลย
อ่ะคือขึ้นต้นด้วย คือชื่อจริงขึ้นต้นด้วย ตัว N อ่าขึ้นต้นชื่อจริงขึ้นต้นด้วยตัว N แล้วก็ชื่อเล่นเป็นตัว B อ่า
ใคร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 
พูดชื่อมาเลยดีกว่า
ไปหาเองดีกว่าครับไปหาเอง
เอาอย่างงี้
เออไป search เองนะ
ไม่ เขาพูดชื่อมาเลยดีกว่าถ้าจะล็อกสเปคขนาดนี้แม่
เอ อ
พรุ่งนี้ออกทุกช่องบอกก่อน
จะต้องไปหาไง พูดชื่อมาเลยแม่
ใครเนาะใครเนาะ
ใคร
คนไปหากันเลย
นี่บอสบอสเราก็เต้นเก่ง
บอสคะเป็นเป็น
เออนี่
บอสบอกว่าใช่เหรอใช่เหรอเราเต้นเก่งนะ
คือ โอเคคุณไปหากันแล้วนะครับคุณไปหานะครับคือ ต้องบอกว่าคนนี้เขา synchronize กับผมสุดๆ
เป็นอันนี้
เป็นเป็นเป็นนักเป็นนักร้องหรือเปล่าคะ
เป็นเป็นนักร้องหรือเปล่าใบ้หน่อย
อ่าเน้นเป็นคนเน้นเต้นซะมากกว่าเน้นเต้นเน้นเต้น
อันนี้อยู่ในประเทศไทยหรือว่าต่างประเทศ
อยู่ประเทศไทยครับอยู่ประเทศไทย เอ
เฮ้ยเหมือนจะรู้แล้วอ่ะ
อ ใคร
ที่มันเป็นวงสามวงยิงสามคนปะ เกิร์ลกรุ๊ปปะ
เกิร์ลผู้หญิงเหรอใครอ่ะ
ไม่ไม่เกิร์ลกรุ๊ปปะ เป็นเกิร์ลกรุ๊ปไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
เป็นคนธรรมดาเป็นเป็นเน็ตไอดอลหรือว่าเป็นอะไร
เป็น จะพูดว่าเป็นอะไรดีวะ
เป็นอะไรลุ้นมากค่ะลุ้นมาก
เป็นคนไหมอะเป็นคนไหม
เป็นเป็นคนที่เต้นเก่ง
บอกเป็นคนที่เต้นเก่ง
เป็นคนที่เต้นเก่งตัวเล็กๆเชื้อสายจีน ชื่อเล่น
ใครถูกไหมอะใครใครใครถูกแจกหนึ่งกล่องใครถูกชิงแจกแจกหนึ่งกล่อง
ตัว N ชื่อเล่นตัว B ใช่
เอาไหม
ไปก่อนนะไปไหน
ซีฟไทยใครใครถูกแจกหนึ่งกล่องไหม
โอเคอ่ะจบคำถามนี้เราไปต่อ
เสียใจอ่ะคุณล็อกสเปคอ่ะ
อ่ะไปต่อไปต่อ ลองไปหากันนะทุกคน อ่า
อินดี้อินดี้ปะ
อินฮะ
ไม่รู้ว่าเห็นปะ
ตัว มันอินดี้จะเป็นตัวบีได้ไง
บอลลี่
บอลลี่เออน่าจะใช่บอลลี่ใครนะบอลลี่ อ่ะไปเร็วต่อแล้วขายของเร็วคือถ้ามาวันนี้เราเปลี่ยนแล้วนะเปลี่ยนจากไลฟ์ขายของเป็นไลฟ์คิว